สวัสดีครับกอชนะาซาวครับคลิปนี้ผมพาฟังชุดสเต็ก40,000บาทนะครับติดตั้งในรถ isuzu mu-X มาชมตำแหน่งการติดตั้งกันก่อนครับเสียงแหลมอยู่ในช่องเดิมครับวันนี้แดชบอร์ดลำโพง6นิ้วอยู่ที่ประตูนหน้าช่องเดิมครับ เห็นเดิมๆแบบนี้ภายในเราเต็มระบบนะครับแดมสองชั้นนอกในสเปเซอร์ไม่อัดแท้สายไฟสายลำโพงเราเดินใหม่หมดครับเช่นเดียวกับประตูหลังซับบ็อกคันนี้อยู่ใต้เบาะฝั่งซ้ายนะครับส่วน d t p m อยู่ใต้เบาะฝั่งขวาผมจะเปิดเพลงจากโทรศัพท์ iphone ยิงเข้าไปที่ dsp หรือก็จะฟังจากวิทยุเดิมก็ได้เหมือนกันนะครับ คลิปนี้ผมจะพาฟังจากไอโฟนดูก่อน ซับบ็อกอยูใต้เบาะลำโพงอยู่ที่ประตูซ้ายและประตูขวาแต่ผมสามารถจูนให้เสียงไปดังบนนี้ได้นะครับบนแดชบอร์ดนี้เลยแบบนี้จะเรียกว่าเสียงดีมีเวทีเสียงทุกเสียงจะได้ยินบนนี้หมดเลยครับซาวด์สเตทอยากได้เสียงดีแบบนี้ติดต่อมาได้ครับ0830757744ก็ครับสวัสดีครับ